เคยไปเกาหลีเหนือกันยัง ยินดีต้อนรับนะครับสู่รายการบอสอ่านข่าว EP ที่ 53 ใน EP นี้ครับจะมาพูดถึง 2 หนุ่มปลอมตัวเป็นนักกอล์ฟเที่ยวตลอดเกาหลีเหนือ รู้สึกไหมว่าเกาหลีเหนือเป็นประเทศที่มีระบบเผด็จการที่ดูเหมือนว่าจะมีหลายๆคนอยากจะเข้าไปลิ้มลองและสัมผัสกับวิถีชีวิต และไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าข่าวสารบ้านเมืองของเขาเป็นยังไงแม้แต่น้อยเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่ปิดใช่ไหมครับมันเลยเป็นอะไรที่ลึกลับมาก คนเราก็อยากจะเข้าไปพิสูจน์เหลือเกิน เช่นเดียวกับ 2 หนุ่มจากออสเตรเลียนะครับที่ชื่อว่ามอร์แกนรูกและอีแวนเชทั้งคู่เป็นนักกีฬาโปโลที่เดินทางมาแข่งทัวร์นาเมนต์ที่กรุงปักกิ่งนะครับแต่ทั้งคู่นะครับก็ได้ยินว่ามีการแข่งขันกอล์ฟที่เกาหลีเหนือครับเพื่อเป็นเกียรติให้แก่ผู้นำคิมนะครับทั้งคู่ก็เลยส่งอีเมลไปหาเกาหลีเหนือบอกว่าพวกเรา2คนอยากสมัครนะครับแล้วก็เกาหลีเหนือก็เลยตอบมาว่าโอเคถ้างั้นเธอ2คนเป็นตัวแทนออสเตรเลีย ง่ายๆอย่างนั้นเลยนะครับก็คือไม่มีการตรวจอะไรมากมายก็ เกาหลีเหนือสไตล์นะครับทั้งคู่ก็ไม่รอช้าและหลังจากที่ได้รับการอนุมัติจากทีมผู้จัดงานนะครับแน่นอนว่าต้องเป็นรัฐบาลอยู่แล้วพวกเขาก็รีบเดินทางไปยังเกาหลีเหนือทันทีและก็ต้องอึ้งสุดๆเมื่อพวกเขาได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีแบบอารมณ์ว่า5ดาวเลยมีการแจกชุดสูทสีเขียวพร้อมกับติดป้ายว่าเป็นตัวแทนนักกีฬากอล์ฟซึ่งดูเหมือนว่าจะใช้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับการมาเที่ยวครั้งนี้ได้ยอดเยี่ยมไปเลยทีเดียวเขาก็พูดนะครับว่าผมคิดว่าคงเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตของเกาหลีเหนือนั้นถูกจำกัดเพราะงั้นพวกเขาเลยไม่ค่อยมีโอกาสที่จะเข้าถึงข้อมูลเท่าไหร่นะครับเชได้ให้สัมภาษณ์กับ Nine News และเมื่อถึงเวลาแข่งขันคงตื่นเต้นสุดๆสำหรับทั้งคู่เพราะว่าจริงๆแล้วทั้งคู่นั้นไม่เคยเล่นกอล์ฟมาก่อนนะครับเป็นแค่นักกีฬาโปโลไม่เหมือนกันก็จำใจลงไปตีในสนามนะครับไม่งั้นนะพวกเขาโดนจับได้อาจจะไม่ได้กลับบ้านแน่ๆเลยเพราะว่าทันทีที่เขาเริ่มการแข่งขันแม้แต่แคดดี้สาวยังบอกกับพวกเขาเลยว่าพวกคุณช่างสร้างความน่าอับอายให้แก่ตระกูลเสียจริงๆ <laughs> อารมณ์เหมือนด่านะครับจบทัวร์นาเมนต์พวกเขาก็คว้ารางวัลรองบ๊วยกลับบ้านไปแต่โดยดีนะครับส่วนที่โหลนะครับคือลูกสาวจากกรุงเนปาลอายุ 15 ขวบนั่นเองหลังจากนี้พ่อหนุ่มรู้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตอนแข่งผมตีไปไกลได้แค่120 หลาซึ่งเป็นอะไรที่แย่มากๆฮ่าๆพวกเราไม่เคยเล่นกอล์ฟมาก่อนไม่รู้กติกาด้วยซ้ำแต่ก็ถือว่าแอบเนียนเข้ามาเที่ยวก็แล้วกันนะในฐานะนักกีฬากลายเป็นว่าพวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างดีพร้อมจัดสรรที่พักให้สะดวกสบายสุดๆไปเลยและนี่ก็เป็นรูปคู่กับแคดดี้สาวนะครับคนนี้แหละที่บอกว่าพวกเขาตีกอล์ฟได้ห่วยแตกมากเลยก็มีการ high five กันแต่ก็โชคดีที่สุดท้ายทั้งคู่ก็สามารถเดินทางกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยโดยที่ไม่มีใครจับได้เลยว่าพวกเขาแอบเนียนเข้าไปนะครับก่อนกลับก็ต้องถ่ายภาพกับผู้นำคิมไปที่ระลึกสักหน่อยนะครับถึงแม้จะเป็นรูปปั้นก็เถอะนับเป็นวีรกรรมที่กล้าหาญมากเพราะว่า ถ้าโดนจับได้นี่แทบไม่อยากนึกเลยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ 2 คนนี้นะครับ ก็เป็นบริการที่ทำให้ทั้งโลกเห็นความสำคัญของการเปิดรับข่าวสารจากนอกประเทศนะครับ การปิดกั้นย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่นอน เพราะว่ามันรวมไปถึงการปิดกั้นโอกาสตัวเองที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ขึ้นชื่อว่าเกาหลีเหนือก็เป็นประเทศที่เข้มงวดสุดๆไปเลย ก็จะมีข้อห้ามต่างๆ มากมายนะครับ งั้นเราไปพบกันเลยกับ 10 กิจกรรมห้ามทำในประเทศเกาหลีเหนือ ไม่งั้นอาจจะโดนประหารได้ 1 นะครับ ดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงไว้ทุกข์ชาวเกาหลีนะครับสามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้อย่างไม่ผิดกฎหมายนะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของเกาหลีเหนือนั้นจะขายของยี่ห้อในประเทศตัวเองอะราคาถูก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของผู้ import เนี่ยเขาจะขายในราคาแพงมากๆเลย คุณสามารถซื้อและดื่มแอลกอฮอล์ได้ตามสบาย แต่จำไว้ว่าอย่าเมาและห้ามก่อปัญหาเด็ดขาด และในช่วงที่ประเทศมีการไว้ทุกข์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1 วันหรือถึง 100 วันก็ตามนะ ห้ามถูกจับได้เลยว่าดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่งนะครับ เคยถูกประหารมาแล้วเมื่อปี 2013 นะครับ เพราะว่าเขาดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงไว้ทุกข์นั่นเอง โอ้ โชคดีมากเลยนะครับที่เมืองไทยไม่ได้มีกฎอะไรอย่างนั้น <gasps> 2. ดูรายการเมืองนอกโดยเฉพาะรายการเกาหลีใต้ ในช่องทีวีของเกาหลีเหนือครับก็จะมีการกำหนดผังรายการจากรัฐบาลเกาหลีเหนืออยู่แล้วว่า วันนี้วันนี้มีอะไรให้ฉายบ้างห้ามดูนู่นจากนี้เด็ดขาดไม่รู้มีแค่ช่องเดียวหรือเปล่านะครับหากมีใครที่อาจไปดูรายการของเกาหลีใต้นะครับประเทศคู่อริแล้วก็อาจจะเจอโทษหนักถึงขั้นประหารชีวิตเลยก็เป็นไปได้นะครับ 3. ขับรถที่เกาหลีเหนือนะครับประชาชนคนธรรมดาน้อยคนนักที่จะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของรถยนต์สักคันหนึ่งนะเพราะว่าเขาจะอนุญาตให้เจ้าหน้าที่รัฐเท่านั้นที่จะสามารถขับรถได้ เอาเป็นว่าในทุกๆ 100 คนนะครับจะมีแค่ 1 คนเท่านั้นที่จะมีรถเป็นของตัวเอง ถนนของเกาหลีเหนือก็เลยโล่งมากเลยนะครับไม่ติดเหมือนเมืองไทย 4. การฟังเพลงอย่างใจต้องการ ไม่มีนะครับเพลง Taylor Swift Justin Bieber หรือว่าเพลงนักร้องคนดังคนไหนที่คุณรู้จักในทุกๆวันนี้ที่คุณสามารถเอาไปฟังในเกาหลีเหนือได้ เพราะว่าทางการเขาไม่อยากให้ประชาชนรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้าไปมากนัก 5. ติดต่อกับคนภายนอกนะครับ การพยายามติดต่อกับคนภายนอกเกาหลีเหนือนั้นเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้เด็ดขาดเลย เพราะว่ามันขัดต่อนโยบายความมั่นคงของประเทศ เกาหลีเหนือไม่ยอมให้ประชาชนได้รู้เรื่องราวของโลกภายนอกว่าก้าวไกลไปถึงไหนแล้วนะครับ หากใครฝ่าฝืนอยากจะรู้เรื่องราวของคนนอกและมีการติดต่อกันก็จะลงเอยด้วยการถูกประหารก็ถูกประหารมาหลายคนแล้ว จริงๆก็มีเกาหลีใต้และหลายๆประเทศพยายามจะเอาข้อมูลของประเทศอื่นใส่ลูกโป่งและโยนเข้าไปนะครับ แต่ว่าก็ถูกยิงตกหมดเลย 6. การแสดงความคิดเห็น คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นใด ๆ ที่ขัดแย้งกับท่านผู้นำคิมผู้ยิ่งใหญ่ เพราะถ้าหากเรื่องนี้รู้ไปถึงหูทางการเมื่อไหร่จะต้องถูกนำตัวไปยังแคมป์อบรมเลยทีเดียวเรียกเป็นภาษาไทยก็คือการปรับทัศนคตินะฮะ จะได้เข้าใจกันเนาะ 7. ห้ามเดินทางออกนอกประเทศ ก็เลิกคิดไปได้เลยนะครับว่าจะได้มีสิทธิ์ออกนอกประเทศนะครับ ถ้าคุณเป็นชาวเกาหลีเหนือ เพราะเรื่องนั้นทำไม่ได้แน่นอน ถึงแม้จะไปใกล้ๆแค่เกาหลีใต้นะครับ กลับมาก็ไม่น่ารอดอยู่ดี 8. การศรัทธาในศาสนาที่แตกต่าง ถึงแม้ว่าเกาหลีเหนือเขาจะออกตัวมาเลยนะครับ ว่าเขาเป็นประเทศที่เปิดเสรีกับทุกคนใครจะนับถือศาสนาอะไรก็ได้เลยแล้วแต่นะ แต่ว่าก็มีข่าวรั่วไหลออกมานะครับว่า มีการลงโทษกับชาวคริสต์ที่พยายามจะเผยแพร่ศาสนาให้กับคนอื่น ถึงขั้นกับถูกประหารเลยทีเดียว 9. การดูหนังโป๊ลามกอนาจารแม้ว่าในประเทศอื่นนะครับสื่อลามกอนาจารจะมีอยู่เกลื่อน และไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติที่จะดูนะ แต่ว่าในเกาหลีเหนือนะครับการผลิตครอบครองหรือว่าดูสื่อลามกอนาจารนะครับถือเป็นเรื่องผิดและหากเกี่ยวข้องกับขบวนการการผลิตด้วยแล้วก็อาจถึงขั้นถูกประหารชีวิตเลยก็เป็นได้ เฮ้ยเรื่องนี้คนเขาเรียนรู้แบบการมีลูกยังไงอะถ้าไม่ดูหนังไงครับเขาให้พ่อแม่สอนเลยยังไงครับหรือว่าจิตใต้สำนึกข้อที่ 10 การท่องอินเทอร์เน็ตก็ไม่แปลกใจเลยที่การท่องอินเทอร์เน็ตในเกาหลีเหนือนั้นจะถูกปิดกั้นโดยรัฐบาลอย่างแท้จริงก็คือไม่สามารถเสพอะไรได้เลยนะครับคนที่จะดูหรือว่าเล่นอินเทอร์เน็ตและเสพสื่อนอกได้ก็จะมีแต่รัฐบาลเท่านั้นที่จะทำได้นะครับหรือไม่ก็จะเป็นเรียกว่าอินเทอร์เน็ตภายในมากกว่าไหมแค่แบบภายในประเทศเขาเท่านั้นอารมณ์เหมือนแลนอะแน่นอนนะครับว่านี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่ถูกห้ามอย่างเด็ดขาดในประเทศเกาหลีนะครับด้วยเหตุผลหลักๆเลยนั่นคือเพราะความมั่นคงของประเทศคำนี้คุ้นๆไหมครับเหมือนจะได้ยินบ่อยๆถึงแม้ว่าเราจะอยู่ภายใต้การปกครองแบบปัจจุบันนะครับแต่ว่าอยากจะให้ดูเกาหลีเหนือเป็นตัวอย่างเลยนะครับให้คนไทยรู้สึกเลยว่าโอ้ยเราเนี่ยโชคดีแค่ไหนแล้วนะครับที่ยังเกือบมีประชาธิปไตยอยู่นะครับทุกคนคิดไงครับคิดว่าประเทศไทยเนี่ยพร้อมจะมีการเลือกตั้งอย่างเสรีหรือยังครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับขอขอบคุณที่กดแชร์และ subscribe นะทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับเจอกัน
Turn up, I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop. Ha. Turn up, turn up, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, shout it whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn.